เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันเลยกับข้อ 30 นะคะ ข้อ 30 ค่ะ โจทย์ให้มาว่าสารบางชนิด เช่น amino acid ไอออน และ sugar ในเซลล์สัตว์นะคะ สามารถเคลื่อนที่จากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งได้ทางบริเวณใดของเซลล์ choice 1 tight junction choice 2 gap junction choice 3 spot desmosome choice 4 hemidesmosome และ choice 5 นะคะ plasmodesmata อ่ะ ก็คือเขาถามเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของสารพวกนี้ใช่ไหมจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง แล้วก็จาก choice นะคะ5 choice เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อกันของเซลล์หรือว่า cell junction หมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่นะคะจะพาน้องๆไปรู้จักกับ การเชื่อมต่อกันของเซลล์หรือว่า cell junction กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาพิจารณาข้อนี้นะ ไปดูกันเลยค่ะกับการเชื่อมต่อกันของเซลล์ การเชื่อมต่อกันของเซลล์หรือ cell junction นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบค่ะ แบบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า anchoring junction โดยมันจะเป็นการที่ สองเซลล์นะคะเชื่อมติดกันเหมือนกับการตอกหมุดทำให้สารเนี่ยเกิดการผ่านเข้าออกได้ค่ะ การ เชื่อมกันของเซลล์แบบนี้นะคะ เราก็จะพบได้บริเวณผิวหนัง ก็คือบริเวณผิวหนังเนี่ย จะมีสารนะคะผ่านเข้าออกได้ด้วยนั่นเอง โดย anchoring junction เนี่ยเราจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน คือแบบแรกนะคะ คือใช้ intermediate filament ยึด แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือใช้ microfilament ในการยึดค่ะ แบบที่ใช้ intermediate filament ยึดเนี่ย เราจะเรียกว่า desmosome นะคะ ส่วนถ้าเป็นการใช้ microfilament ยึด เราจะเรียกว่า adherens junction ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการเชื่อมต่อกันของเซลล์แบบแรก anchoring junction ต่อมาเรามาดู การเชื่อมต่อกันของเซลล์อีกแบบหนึ่ง ก็คือ tight junction ค่ะ สำหรับ tight junction นะคะ จะเป็นการเชื่อมติดกันแบบสนิทเลย สารเนี่ยจะผ่านเข้าออกไม่ได้นะคะ โดยการเชื่อมกันแบบ tight junction เนี่ยจะพบที่เยื่อบุผิวกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กค่ะ แล้วก็พบบริเวณเยื่อบุท่อไต และกระเพาะปัสสาวะค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ tight junction นะคะ ต่อมาเรามาดูการเชื่อมกันของเซลล์แบบที่ 3 แบบสุดท้าย ก็คือ gap junction ค่ะ Gap junction นะคะ จะเป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์โดยการไซแนปส์ไฟฟ้าค่ะ จะมีการผ่านเข้าออกของไอออนได้ จะพบที่เซลล์ประสาทแล้วก็เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของ gap junction นั่นเองก็ตอนนี้น้องๆก็รู้จักการเชื่อมต่อกันของเซลล์นะคะ หรือ cell junction ทั้ง 3 แบบไปแล้วเนอะ ตั้งแต่ anchoring junction tight junction และ gap junction ค่ะ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลย โจทย์เนี่ยเขาถามถึงการที่สารพวกนี้นะคะ จะเคลื่อนจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งทางบริเวณใด choice แรกเนี่ยบอกว่า tight junction tight junction เนี่ยมันเป็นการเชื่อมติดกันสนิทเลยสารมันผ่านเข้าออกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น tight junction เนี่ยจึงไม่ใช่คำตอบแน่นอน เพราะว่าสารมันไม่สามารถผ่านเข้าออกได้นะคะ ส่วน choice 2ค่ะ gap junction gap junction เนี่ย มันจะเป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์โดยไซแนปไฟฟ้า แล้วก็จะมีการผ่านเข้าออกของไอออนได้ด้วย แล้วก็รวมถึง amino acid และน้ำตาลนะคะ ก็จะสามารถส่งผ่าน gap junction ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น choice 2นั่นแหละจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ส่วน choice 3และ 4 นะคะ spot desmosome กับ hemidesmosome เนี่ย ก็คือเป็น desmosome ชนิดหนึ่ง โดย desmosome เนี่ยจะเป็น anchoring junction ที่เกิดจากการใช้ intermediate filament ในการยึดกันนะคะ ส่วนมากเนี่ยมันจะพบที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งมันก็ สารที่ผ่านเข้าออกผิวหนังเนี่ยก็จะไม่ใช่พวกนี้เนอะ เพราะฉะนั้น choice 3กับ choice 4เนี่ยก็ยังไม่ถูกต้องนะคะ ส่วน choice 5เนี่ย plasmodesmata plasmodesmata เนี่ยมันเป็นการสื่อสารเป็นช่องทางให้สารผ่านเข้าออกเหมือนกัน แต่ว่ามันพบในเซลล์พืชค่ะ แต่ข้อนี้เขาถามว่าในเซลล์สัตว์ เพราะฉะนั้น choice ข้อ 5 เนี่ยก็เลยถูกตัดออกไปอีกเช่นเดียวกัน สรุปนะคะสำหรับข้อ 30 เนี่ย สารที่โจทย์ให้มาเนี่ย จะเกิดการเคลื่อนจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งนะคะ ผ่าน gap junction ตอบ choice ข้อ 2 นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ